แต่เป็นเลือดเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีพลังเหนือคนธรรมดา
ไซไฟนิดนึง
ครับแล้วก็กลับมากอบกู้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับมันเป็นละครที่ทุกคนต้องชอบเพราะว่า มันเป็นละครที่สนุกมากครับ
โอเคเดี๋ยวมินจะคอยให้กำลังใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับน้องมิน
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็
อีกเรื่องนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งครับก็ชื่อเรื่อง ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงนะครับ
ครับผม
ก็เล่นกับน้องใหม่ดาวิกาก็เป็นละครแนว รักโรแมนติกแล้วก็ออกแนวแบบดราม่าแก้แค้น
ครับผม
ตบอะไรเงี้ยฮะก็ค่อนข้างที่จะ เล่นเป็นบทโหดอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ติดตามชมได้ทางช่องเจ็ดสี
ค่ะ
ภายในต้นปีหน้าแน่นอนครับสองเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผมนี่คือผลงานของทั้งสองคนนะครับตอนนี้ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่นะที่จะมามอบของที่ระลึกให้กับดาราของเราทั้งสองท่านนะครับขอเรียนเชิญรองผู้ว่าการกิจการสังคมกฟผนะครับคุณพงษ์ดิษฐ์พัฒนาผมได้มอบของที่ระลึกให้คุณเวียร์สาวครับผมขอเสียงปรบมือให้ท่านครับ ครับผมต้องขอบคุณ เวียร์ครับและน้องพิชยานะครับที่มามอบเสียงเพลงเพราะๆและก็รวมไปถึงนะครับ ให้กับ ชาวนะครับตอนนี้อยากให้ท่านรองผู้ว่าการการสังคมพูดถึงการทำให้ท่านและถึงแขกผู้มีเกียรติที่วันนี้มาร่วมงานแม่เฟสติวัลครั้งที่10ครับ
ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่มาร่วมงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในวันนี้กันอย่างคับคั่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณ มินคุณเวียร์นะฮะที่มาให้ความสนุกสนานกับพี่น้องพวกเราทุกคนในวันนี้นะครับ ก็ขอให้บรรยากาศที่ดีๆ แบบนี้นะฮะสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่าน แล้วก็ หวังว่าทาง ดาราทั้งสองท่านก็คงมาร่วมกับเราในปีต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการมากนะครับและตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเวียร์และสาวมินอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ครับเป็นภาษาไปพักผ่อนก่อนนะเป็นไงครับต่อไหมครับ สวยไหมครับ โอ้โหสุดยอดวันนี้ใครที่ไม่ได้มานะครับงานแม่เมาะเฟสติวัลครั้งที่10นะครับหรือว่าเทศกาลการท่องเที่ยวแม่เมาะนะครับครั้งที่10ประจำปี 2555 วันนี้อย่าลืมถ่ายรูปดาราศิลปินที่คุณถ่ายลง iPhone iPad นะฮะผ่านทางโซเชียล